กรองน้ำมันเครื่องเป็นฝาหม้อน้ำอันนี้คือบูทหูแหนบนะครับอันนี้ก็กันฝุ่นกรองแอร์นะครับเอาของใหม่ไปเลยตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกหน้านะครับไม้ตีกรองเบรกหลังครับ ปีกนกบนล่างนะครับจัดมาให้เรียบร้อยกันโคลงหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับชุด Happy Meal มาแล้วสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับก็ได้มาสภาพค่อนข้างที่จะ ช่วงล่างมีปัญหานะครับแล้วก็พวกอะไรพวกนี้มันเสื่อมสภาพนะครับจัดชุดใหญ่มาแล้วนะครับ Happy Meal เลยเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกให้ผมให้ดูก่อนนะตัวไส้กรองเห็นไหมโอ้โหลูกยางขาดหมดแล้วแล้วก็ด้านในมันค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับโยน นะโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องมาเสียดาย กรองน้ำมันเครื่อง นะครับกรองน้ำมันเครื่องก็เอามาตัวหนึ่งของ Isuzu นะครับตัวนี้จะเป็นใส่ลูกยาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นฝาหม้อน้ำนะตัวเก่าก็ มันน่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะ เนี่ย มันเสื่อมสภาพยังไงลูกยางด้านในมันก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยดีแล้วซื้อใหม่ไปเลยนะครับว่าตัวไม่กี่บาทเนาะจัดให้ลูกค้าได้อยู่แล้ว นะตัวถัดมานะครับลองดู นี่ของใหม่หมดเลยนะ นี่ครับ อันนี้คือบูทหูแหนบนะครับก็จัดมาเรียบร้อยนะ บูทหูแหนบเรียบร้อยนะโอเค เราก็เก็บกันไปอันนี้ก็กันฝุ่นนะครับตัวกันฝุ่นก็จัดมาให้ด้วยนะครับกรองแอร์จัดมาให้ด้วยนะครับก็เป็นผ้ากรองคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมเลยนะกรองฝุ่นเขาเรียกว่าฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับปลอดภัยแล้วก็ดีต่อ เรื่องของสุขภาพคนที่นั่งอยู่ในรถนะครับ โหชุดนี้จัดมาแพงมากเลย นะครับก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็ไม่แพงเกินไปสำหรับลูกค้านะครับ ตัวนี้ของ Isuzu D-Max นะครับ อะไรเอ่ย นี่ไงกรองอากาศนะครับของใหม่ นะเพราะของเก่าเราโยนไปแล้วนะครับเอาของใหม่ไปเลย นี่ครับ สภาพสวยๆไร้ฝุ่นนะจัดไปนะครับอากาศได้แบบสดชื่นสดชื่นด้านในนิดนึง นะครับตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกหน้านะครับจัดให้เหมือนกัน นี่ครับหนักมากเลยอะนะผ้าเบรกหน้าเดี๋ยวพี่มอสเป็นคนเปลี่ยนให้นะครับ โอ้โหหนักเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกแอร์นะหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับเกี่ยวกับพวกแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าคลัตช์เลยนะ มันน่าจะมีการแบบดังหรืออะไรทุกอย่างนี่แหละนะครับก็เปลี่ยนไปเบรกหลังครับ จัดมาให้แล้วโอ้โหแต่อุปกรณ์หลายๆอย่างนี่หนักมากเลยนะเบรกหลังให้เรียบร้อย นะ ปีกนกบนล่างนะครับจัดมาให้เรียบร้อยกันโคลงจัดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตัวนี้สภาพกล่องก็จะเก่าๆนิดนึงอุ้ยหล่นนะครับอ่ะดูพวกนี้นะครับจัดมาให้ไม้ตีกลอง นะครับไม้ตีกลองนี่ก็ไม่ใช่ไม้ตีกลองแบบไอ้นี่นะ ไม้ตีกลองที่ติดกับรถนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่าของใหม่หรือเปล่านะเราแกะให้ดูเลย นี่ครับไม้ตีกลองโอ้โหใหม่เอี่ยมเลย นะไม้ตีกลองใส่ให้ใหม่มีอะไรที่ยังไม่ได้พูดบ้าง นะเดี๋ยวผมให้ดูแต่ละอย่างกันนะครับได้เปลี่ยนให้หมดเลยนะ ลูกยางต่างๆนะครับก็ซื้อมาเรียบร้อยนะ อันนี้พูดไปยังเลยพูดไปแล้วเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ นะจริงๆเราก็ service กันหมดนะครับเห็นไหม ต่างๆนะครับเปลี่ยนให้ไปหมดเลย นะของเก่ามันน่าจะเสื่อมสภาพนะครับสำหรับอีซูซุคันนี้นะ ก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับใครสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์พื้นฐานที่เขาใช้งานกันจริงๆนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะอันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็โอเคสตาร์ทติดนะครับ มีเรื่องของตัวช่วงล่างเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานเนาะเพราะว่าทางร้านนะครับเอาเข้ามาก็ต้องตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บรู้ปัญหารู้อะไรพวกนี้เราก็ต้องแก้ไขกันนะครับผมถ่ายแบบไม่อายเลยนะเพราะผมอยากให้คนรู้นะครับว่าหน้าร้านเป็นยังไงหลังร้านก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับสามารถออกกล้องให้กับท่านผู้ชมเห็นได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับใครสนใจรถยนต์มือสองนะครับที่มีรับประกันสูงๆที่มีการเปลี่ยน service อย่างนี้นะครับอย่าลืมติดต่อมาได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าโทรเข้ามาที่ 0925629999 นะครับผมยินดีรับสายทุกท่านนะครับเจอกัน